สวัสดีครับ กลับมาแล้วกับ Kena Bridge of Spirits นะครับผมหลังจากที่เราช่วยบ้านตะลุงคนนี้ได้นะครับย่าโอเค
More relics are hidden in the direction of the Forgotten Forest.
มีเครื่องรางอีกมากมาย ถูกซุกซ่อนอยู่ในพื้นที่ที่เสื่อมสภาพของป่านี่นะ
I'll wait for you there.
ข้าจะไปรอเจ้าที่นั่น ได้ขอรับแต่อันเนี้ยของผมนะ นี่เราเห็นนะ โอ้มืดหน่อยๆน้อง น้อง น้อง ไป ยกให้หน่อย น่ารัก น่ารัก ตั้งใจทำงานลูก ตั้งใจทำงาน หุย อันนี้ไหของเรา นี่ครับไม่เอาเราเอานะ บอกก่อน เฮ้ยน้องเปิดหน่อย อะไรไม่รู้อะ อะไรอะ โอ้มีน้องเพิ่ม อืม แอบอยู่ตรงนั้นนี่เอง นี่จะรับเข้าสู่บ้านใหม่นะ
Maybe
<laughs> น่ารัก น่ารัก สิบเจ็ดตัว เอาละครับผม เดี๋ยวนี้ อันนี้คือ ที่วาร์ปนะ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย หยาดน้ำตาแห่งขุนเขา โอ้ นี่ไง หยาดน้ำตา น้อง เอามาใส่ไว้ตรงนี้แล้ว นี่ใส่ตัวนี้ ใส่ตรงนี้ อ่า เรียบร้อย ใส่แล้วต้องไปเอาทำลายตรงไหนแน่นอนครับทุกคน อืม ข้างล่างปะเดี๋ยวก่อนครับ นี่ของเรา นี่ของเราไม่ใช่ของใคร ของเราทั้งนั้น โอ้โห น่ารัก น่ารัก ไปไหนต่อ เดี๋ยวขอวนแป๊บ ว่าไงพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มคุยด้วย หน่อย
It's good to be back.
รู้สึกที่ รู้สึกดีนะที่ได้กลับ มา
Yeah, I wish Taro was.
ใช่ ข้าอยากให้ท่านทาโร่อยู่ที่นี่จังเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้อยู่ เฮ้ย อันนี้ทางไปไหนอะ ทำไปต่อ หรือเปล่านะ มีสองทางครับ <laughs> น้องกระโดดตาม อะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอะ หยุดเลย หยุดเลย เราอะ ไอตัวแสบ <laughs> แบก แบกดอกไม้ไล่เฉย สิบแปดตัวครับ โอ้โห ดีใจ ดีใจที่ได้ เอ่อ อ่ะ น้องไป ปึ้ง จุดก่อน จุดก่อน
All right.
หมุนเลย ป๊อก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 
Right there.
อ๋อ นี่ไง อันนี้ขยับมาถูกแล้ว ใช่ แล้วเราจุดเนาะ ตรงนี้ โอเค โอ้ย อันนี้มันติดคืออ่ะ อ๋อ โอเค ยิงออกมาหน่อย น้ำตาครับ น้ำตากรรมเทพ เอาเลย เอาเลย พร้อมยัง มา ตรงนี้แหละ ใช่เลย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวรู้สึกว่านะ เอ้ย เอ้า น้องมีหน้าเฉยเลยครับทุกคน เราไม่ได้คิดไปเองนะ น้องมีหน้าแล้ว ใช่ น้องมีหน้าแล้วทุกคน โอ้โห อ๋อ ยิ่งเยอะยิ่งมีหน้าออกมาใช่ไหม อันนี้ทางไปต่อได้ครับ แต่อันนี้อ่ะ อืม อันนี้ที่ยิงธนูทุกคน เอาสักหน่อยเป้า เอ้า เดี๋ยว อ๋อ เป้าอยู่ข้างบน โอเค อันนี้อ่ะ อีกอันหนึ่ง ปึ้ง ได้ไหม หรือว่าต้องยิงสองอัน อ๋อ น่าจะยิงสองอันแน่เลยครับ ได้ ปึ้ง ปึ้ง ขึ้นไป เอา เป้าอยู่นี่ นี่ครับ เป้าอยู่นี่ สวย ได้ไหม ไม่ให้ ปึ๊บอ่ะนี่นี่เดี๋ยวเราวับตรงนี้ได้ปะ นี่ไงตรงนี้ได้ ขอวับหน่อยครับ ฟึ้งน้องมาเลยเด็กดี ฟึ้ง เพิ่มอีกหนึ่งตัวเท้าน้องเป็นเหมือนอุ้งอุ้งเท้าแมวเลยอะสิบเก้าตัวแล้วคุณเอาไปเล่นไป ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ทางนี้เปล่า เรายังไม่ได้จัดการเลยปะ หรือว่าเราจัดการแล้วนี่ไงมันมีทางไปต่อไงครับ เราไม่ได้ไปอ่ะเมื่อกี้เราจำได้ไป อืมระเบิดเรียบร้อย เพราะอันนี้ เรายิงได้เอ้าเดี๋ยวทำไมมัน มันเหมือนไม่เซฟให้เลยอะที่เราทำไว้อะ โอเค เข้ามาครับ ต้องมีอะไรสักอย่างสินะ เอาข้างในนี้ก็ต้องใช้โอเค <laughs> น้องๆว่ายน้ำชิลเลยอะ มาวันนี้แล้ว มังกรตัวน้อยจงมามังกรตัวน้อยไป เออไปไป ผมบังคับสองฝั่งครับบังคับสองมือ มีหมุนได้ด้วย อาร์ บี หมุนมีกระแทกด้วยนะ เฮ้ยมีหมุนด้วย เอามีหมุนเพิ่มขึ้นมาว่ะ อ่าเรียบร้อยเปล่าปึ้ง ขอบูชาสักการะหน่อยครับได้เหรียญครับเพียบโอ้พันกว่าบอกเลยว่ารวย ลงตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ ไม่สิในทางใหม่ปะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเราสามารถลอยแล้วก็ยิงได้ด้วยโอ้โหเรามีของทั้งนั้นเลยแถวนี้ ขอบคุณครับโอ้โหรางวัลในคนช่างฝันจริงๆเอาหมวกใหม่ปะ หมวกใหม่ หมวกขนนกครับทุกคนเยี่ยม มีกล่องหนึ่งอันขอเก็บนะครับเฮ้ยได้หมวกเพิ่มด้วย ขอหมวกเยี่ยมอ๋อเสริมความแข็งแกร่ง เครื่องรางใหม่เดี๋ยวเพิ่มพลังโจมตีอย่างมากสิบวิหลังใช้ดอกไม้ชีวิต เอาเรื่องโอ้โหได้เครื่องรางแล้วครับทุกคน มาครับเรามาแต่งตัวให้น้องสักกันหน่อยหนึ่ง ได้หมวกใหม่มาตั้งสองอันเนี่ยนี่ไง ซื้อเลยครับอย่างละสองอันน้องจะสุ่มใส่ให้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ น่าจะใช่ครับ มาแบ่งๆกันใส่แล้วกันน้อง อย่างละสองสั่งสองอันสามอัน จะหาทางไปต่อครับตอนนี้งงทางมาก ถ้าให้เดาน่าจะไปทางนี้แม่นบอ ไม่ใช่ ตอนนี้เหมือนเหมือนจะหลงทางว่ะคุณไม่รู้ไปทางไหนครับประตูนั้นมันไม่เปิดอะแต่มันเหมือนภารกิจให้อยู่ให้ไปข้างหลังประตูครับ เนี่ยทุกคนภารกิจมันให้มาทางนี้อะ แล้วมันไปยังไงวะเนี่ยยิงเหรอ เอาไอ้บ้าเอ้ยเราเดินวนตั้งสามสี่รอบ อ๋อ โอ้โหไอ้บ้าเอ้ยผมวิ่งครึ่งชั่วโมงหาทางไปเนี่ย โอเคในสุดก็เจอไอ้บ้านน้องก็ไม่ช่วยใบ้เลยป่าได้ถูกลืมเลือนครับทุกคน มาไปต่อได้สักทีครับ เหนื่อยหน่อย
No one knows the true age of these shrines.
เรื่องอะไร ไม่มีใครรู้อายุที่แท้จริงของสถานโบราณพวก นี้เลย
The people who built them have long been forgotten, but their work still remains,
พวกคนที่สร้างมันขึ้นมา ถูกลืมเลือนไปนานแล้วแต่ผลของพวกเขายังคง อยู่
watching over the forest like ancient guardians.
เขาเฝ้าดูผืนป่า เป็นเหมือนผู้พิทักษ์โบราณ
Taro's spirit has corrupted the shrines and sealed the entrance to the guardian tree.
วิญญาณของทา โร่อะ ได้ทำให้สถานบูชาแปด เปื้อน และปิดผนึกทาง เข้าไปยังต้นไม้ผู้พิทักษ์
I can feel Taro's presence there.
ข้าสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของทาโร่ นั้น
I've marked the shrine locations on your map.
ข้าทำให้ตำแหน่งของสถานบูชาต่างๆไว้บนแผนที่ของเจ้าแล้วนะ
Thank you, Rusu. I'll work to clean the shrines.
ขอบคุณลู ซู ข้าจะชำระล้างพวกมันแน่นอน โอเคครับความรักของทาโร่ฟื้นฟูสถานโบราณครับทุกคนปะ ปะนี่คืออะไร ปะนี่คือไปไหน สแกนก่อนคิดอะไรไม่ ออกนี่
Can you pick that up?
ยกขึ้นหน่อยน้อง น้องน่าจะทำได้ ไหนไปทางหลังด้านหลังก่อนด้านหลังไม่มีใช่ไหมโอเค โอ้สี่โอ้ยเดี๋ยวสี่ร้อยกว่าเรา up skill ดิ เวลากดอ่ะเอ้ยโอ้โห slow เอาเลยครับหนึ่งอันครับมีประโยชน์มีประโยชน์อันนี้คือความต้านของโลกเพิ่มมากขึ้นโอเค โอ้โหเผืองเผืองเผืองอะไรล่ะแพงจัดเลยเอ้าโอ้โหเราใช้น้องได้ด้วย เราก็รีบไปไง ไปต่อ ไหน ขอปราบหน่อยพี่ผม เขาเรียกว่า ห่างหายจากการต่อสู้ไปเยอะแล้วนะเฮ้ยโอ้ข้างบนมีของ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห นี่ ไม่เปิดอ่ะโอ้โหไม่เปิดว่ะได้ไงวะเนี่ย เฮ้ยขึ้นได้ปะเนี่ย เอ้าฝืนอ่ะเขาเรียกว่าฝืน อะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ สวยได้อะไรโอ้เอาได้น้อง เอาไปอยู่อะไรตรงนี้แล้ว มาครับอยู่ดีก็ได้สมุนเพิ่ม
Come join the
<laughs> โอ้โหยี่สิบสองตัว ดูดิ โอ้โหหนักจัดเลยคุณ หนึ่งสองเยี่ยมร้อยครับเราสามารถ เออโดนอยู่เรียบ เสร็จโจร <gasps> ได้หน้ากากน้องด้วยในชุดใหม่เอาเป็นเรื่องจาดเอาเรื่องจาดหน้ากากของสองพี่น้องครับ โอ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหนี่ไงวิบวับมาแต่ไกล ปึ้งเรียบร้อยครับเฮ้ยขอลองใส่ทาโร่ดูไปปะ เผื่อจะเห็นแบบขาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ดีนะใส่ทาโร่ไม่งั้นมองไม่เห็นนะเนี่ยอันนี้ เผื่อจะเจอเท้ารอยเท้าน้องครับไม่เจอไม่เจอโอเค โอ้ข้างบนนี่หมู่บ้านของใครอะไม่รู้เหมือนกัน ฮัลโหลนายว่า ไง
This leads to the Lantern Cave.
ทางนี้มุ่งหน้าเข้าสู่ ถ้ำโคม
A relic must be there.
เครื่องรางเขาอยู่ในนั้นน่ะ
But we'll need something powerful to break through.
แต่เราต้องมีสิ่งที่ ทรงพลังเพื่อฝ่าเข้าไปออกมาถึงตรงนี้ใช่ไหม ได้ได้ได้โอเค เราต้องมีสิ่งที่ทรงพลังครับสิ่งนั้นเรากำลังตามหามันอยู่ ไม่ว่าเจ้าจะเป็นอะไร หรือเป็นใครมาจากไหน โอ้โหเอาจริงนะเราเดินวนเก็บของก็โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวขึ้นข้างบนได้แบบนี้ไปสิครับ เฮ้ยเราขึ้นหมู่บ้านแล้วว่ะ อ้าวเดี๋ยว ขึ้นมาทำไมอ่ะ เฮ้ยอันนั้น อันนั้น ไม่โดนครับ ขึ้นข้างบนไปก่อน ได้อยู่ข้างบนได้เลยครับของอะ ของดีน่าอยู่ข้างบน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ โหดูดิ เห็นไหมน่ะ โอ้โหเดี๋ยวทำไมมันขึ้นมาแล้วมันมาสุดตรงนี้ไม่ได้ได้ไงอ่ะ ไม่ได้จะสุดตรงนี้ไม่ได้ เฮ้ยไม่ไม่ไม่มันต้องมีทางไปต่อดิ ขาดอีกฝั่งนึงโน่นโน่นโน่นมานี่เอายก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 เอามาไว้มาไว้ตรงนี้อ่าเก่งมากเก่งมากลูก มา สองฝั่งสองฝั่ง อ่ะปึ้ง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 เรียบร้อย เอ้าจัดการได้เลยปะเนี่ยสวยแบบนี้ก็แจ่มแมว ของดีครับอยู่ที่เรา อ้าวว่าไงพ่อหนุ่ม ปึ้งขอเหรียญหน่อยครับ
Were built on places of power.
ศาลบูชาพวกนี้ถูกสร้างขึ้นบนจุดพบ
Their stones buried deep,
จุดรวมพลังอ่ะก้อนหินเหล่านี้ถูกฝังไว้
connected to the flow of energy beneath the ground.
ลึกเชื่อมโยงกับพลังที่ไหลอยู่ใต้พื้นดิน อืมอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เอาไปทำลายตรงโน้นได้หนึ่งอันครับได้อันเดียวปะ อันนี้เราไม่น่าจะขึ้นทำลายได้ปะ น้องลงน้ำได้ไหมอ่ะไม่รู้น้องมา ไปเลยครับ ลงน้ำได้ปะ เอาลงน้ำว่ายน้ำได้ด้วย โน่นโน่นโน่นไปโน่นไปโน่นไปโน่นซ้าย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 สวย ตรงไปตรงนี้แหละเยอะๆนี่แหละ เอาไปติดคือโอเคโอเคเอาให้ถึง บุ้ม สวย ปึ้งอันนี้คือเอาหินเหรอ ยกหินมาไว้ตรงไหนอะ ยกหินมาไว้ตรงนี้ปะข้างบนนี้ให้เราโดดเหรอ นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้น้องไว้ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโดดเดี๋ยวแม่จะโดดขึ้นไป อ่าโคตรจะแจ่ม ปึ๊บอ่ะหุยเล่หุยหุยเล่หุยอ่าวางเลยครับเยี่ยม ปึ๊บ น้องวัดตามเราได้อยู่แล้วสบายมาก โอ้โหมันเป็นประดุจดังเขาเรียกว่าปริศนาพาเพลิน นี่ไงโอ้โหบังสายตาข้าไม่ได้หรอกข้าเอาหมดอะบอกเลยอย่าให้ข้าได้เห็นแล้วกัน เออ ขบวนนี้ไปต่ออีกทางเลยเหรอเนี่ย ทางไปต่อที่ยาวไกลเป็นประตูเหรอ บนนี้ประตู เดี๋ยวนะโอ้ถึงไหมเขาว่าโดนไหม อืม เรียบร้อยเสร็จโจรเอาไม่ได้เหรอ
The guardian tree was burnt out by fire,
อันนี้อะไรอ่ะ ต้นไม้ผู้พิทักษ์ถูกไฟ แผดเผาแต่มันยังมี
but it lives on.
ชีวิตอยู่
Its roots run deep,
รากของมัน อย่างลึกเชื่อมโยงกับ
connected to the ancient clean the shrines, and the door will open.
สถานบูชา โบราณ เพื่อชำระ ชำระล้างสถานบูชาและประตูจะเปิดออก หืม ทุกอย่าง perfect ไปหมดน้องมานี่มานี่ก่อนนี่ครับแล้วก็รวบรวมน้องมาปึ้งไปแอบอะไรบนนั้นนะลูก ว้าง เย้เวลยิมสามแล้วคุณ โหทำไปเล่นไป เฮ้ยเราวิ่งไปเรื่อยนะ <laughs> วิ่งแบบไม่มีจุดหมายครับทุกคน ไปก่อนไปก่อนเฮ้ยต้องสาบปะอันนี้ต้องสาบอันนี้ต้องสาบ มาไม่ได้เจอตั้งนานเนี่ย โอ้ศัตรูห้าตัว อะไร โอ้โห ตบสองทีก็ไม่บอกการแล้วไงนี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไหนมาจากไหนข้างหลังมาจากไหนนี่ เออโอ้โหเล่นใหญ่เล่นใหญ่เล่นใหญ่หลบก่อนเล่นใหญ่ตรงนี้ต้องหลบก่อนเอาเอาอะไร โดดทุบ หลบก่อน นี่ครับ ปึ้งบอกได้หนึ่งว้าเรียบร้อยน้องลุมมันลุมมันลุมนี่นี่จัดจัดสิครับชาร์จเมหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้โหไอ้บ้าเอ้ย เอาโอ้โหเราจัดการไม่ไม่ทันว่ะคุณมันต้องจัดการให้ทันเวลาแต่รู้สึกว่า damage เราจะน้อยเหลือเกิน ไม่ damage ค่าน้อยนิดไม่ได้นี่นี่นี่ครับจับไปก่อนเลยจับไปก่อนเลยใคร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 เองใช่ไหมนี่ครับอืมเอาเราเอาเราเจ็บแสบเอาเราเจ็บแสบนะสหายเอาก่อนเอาก่อนได้เปรียบเอาก่อนได้เปรียบ นี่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 หลบก่อนเฮ้ยยิงยิงยิงปึ้ง slow ปึ้งโอ้โหเรียบร้อยน้องลุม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  ลุมจัดการนี่ครับซัดก่อนซัดก่อนโอเคเฮ้ย slow ยิงระเบิดเข้าไปบุ้มไม่โดนแฮะนี่นี่ทุบก่อนทุบหนึ่งทุบหนึ่งยะยะยะสวยหมดแล้วหมดแล้วปะ เรียบร้อย มีเวลาก็ไม่บอกปะโถ นี่ เอานี้อันนี้อันนี้โอ้ยเดี๋ยวมีหมวกใหม่ มีหมวกใหม่ครับทุกคนน้องลุมนี่ลุมเลย ลุมเลย งงไปหมดเลยจ้าเฮ้ยเอา มอนอยู่ตรงนี้ครับทุกคนโอ้โห นี่เอาอะไรอ่ะ นี่โอ้โห เอาหนักเอาหนักแย่ละเอา เอาของไม่ได้ด้วย ค่อยๆค่อยๆยิงก่อนค่อยๆยิงก่อน อือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห สโลว์ก่อนหนึ่งตัว หนึ่ง สองหลบก่อนหลบก่อนยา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 เด้อยาหนึ่งสวย สองสวย มา ปุ๊บ ขอหัวหนึ่งทีปึ้งได้ไหมโหเก็บเต็มละขอเลือดก่อนน้องสวย มามาโอ้โหมันตีสองทีได้ไงวะเนี่ย นี่ครับ นี่ซัดซัดบล็อกก่อนบล็อกอีกทีไหม บล็อกก่อนย่าเฮ้ยหลบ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 เอ้าไม่หลบหมดแต่ง้าง โอ้ยหมดแต่ง้างง้างอะไรง้างอะไรอย่างง้างอย่างง้างบ่อย นี่ หลบก่อนหลบก่อน โอเค โอ้เดี๋ยวอย่างง้างอย่างง้างอย่างง้างนานอย่างง้างนานไม่ดีไม่ดี เฮ้ยโอ้โห ตัวตั้งใหญ่โอ้ยเดี๋ยวหลบไปไงอะ เอ้า โอ้โหเดินออกนอกพื้นที่ บางทีก็เหลือเชื่อกับ นี่คือเกมอะไรเนี่ย มา โอเคครับเอาตัวข้างบนก่อนเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยอะไรอ่ะ ขอก่อนที่ หัวเองนะขอก่อนมา อย่าอย่าโอ้โหโดนได้ไงอ่ะ โดนได้ไงพี่โอ้โหโดนเฉยเอาโอ้โหตอนนี้เราเก็บไปแล้วด้วย โอ้โห มา ได้อีกรอบได้สวย มาโดนหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน น้องเล่นหน่อยน้องโอ้โหเอาน้องไม่ขึ้นน่ะน้องน้องน้องโอ้โหช้าช้ามากช้าช้า นี่นี่ ยิงก่อนข้างหลังสวยปุ๊บหลบก่อนหลบก่อน มา อืมหลบหลบหลบน้องน้องเฮ้ยน้องน้องไม่มาโอเค โอเคหลงปุ่มมากตัวนี้กดไปเรื่อย กดไปเรื่อยได้กดไปเรื่อยก่อน สวยขึ้นข้างบนครับ โอ้โหไม่จบไม่สิ้น ยังมีไม่จบไม่สิ้นมีไม่จบไม่สิ้นอะไรอะไร มาสิ โอ้โหไม่มา ฉลาดเหรอฉลาดเหรอ แล้วไงอ่ะนี่ครับปัดไปปัดปัดปัดตีครบตีครบครบสองเลยมา มีอีกไหมมีอีกไหมเฮ้ยเฮ้ยด้านซ้าย โอเคเสียงหาย เหลืออีกสองหน่อครับทุกคน โอเคเดี๋ยวขอขอนั้นก่อนสวย สโล ยิงหลังโอ้โหไม่โดนยิงหัวไปก่อนเยี่ยม ชาร์จครับโอ้โหชาร์จหนึ่งทีสวยชาร์จสองทีเอาตัวนี้ก่อน นี่นี่นี่โอเค ปุ๊บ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 ใจเย็นครับน้องลุมเลยโอ้โห ไปเปิดระเบิดสองตัวปุ๊บปั๊บปุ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 ๊บโอ้โห เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงเฮ้ยโอ้เฮ้ยเกือบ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  ไอ้บ้าเอ้ย นี่เอ้ยหลบก่อนหลบก่อน ยิงหลังสวย มาจังหวะนี้ได้ โอ้โห เอาซีมาปัดสองตัวเลยครับ จังหวะนี้ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไป เออ มา เคลียร์ให้หมดพื้นที่แถวนี้เฮ้ยมีทางขึ้นได้ด้วยครับแต่ไม่รู้อยู่ทางไหนนะ เออ ไหนขอสู้ดิ
Melting snow from the mountain shrine feeds these streams.
หิมะ ที่ละลายจากศาลบูชาขุนเขาไหลสู่ลำธารนี้
The waters here are sacred.
น้ำที่นี่เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปแล้วล่ะ อือฮึ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่บอกกล่าวข้า ขอซื้อหมวกหน่อยซื้อหมวกให้เด็กๆหน่อยหมวกใหม่มาเพียบครับเราอย่างละสองครับ ลูกโอ๊กเอาได้เมื่อไหร่ไม่รู้โบ ทาโร่สอง นี่โอ้โหหน้ากากนี้ห้าร้อยครับใครได้ใส่ไปนะ น้องน่าจะได้ใส่หมวกครบแล้วนะ เฮ้ยอันนี้คือ ลงไปข้างล่างอ่าลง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  เหยียบก่อน ปึ้งมีอะไรเกิดขึ้นไหม ว้าวเดี๋ยว อันนี้มีหนึ่งอันอะ เดี๋ยวก่อนนะ ปึ๊บโอเคได้อยู่ อ๋อนี่ไงยิงอันนี้แล้วมันจะโอเค อ้าวนี่มันติด มา สามสิบวิเหรอ มาหนึ่ง สองสวย มา สามโอ้โห สโลว์ไปก่อน โอ้โหมาเยอะจัดเลย โอ้เดี๋ยวมาเยอะจริงมาเยอะจริงไหวปะวะไหวอยู่ไหวอยู่โอเคเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกจะตก เอาโหกลับขึ้นมาได้ สโลว์ก่อน headshot เอ้าไม่ยิงอ่ะเอ้า วัดอะไรเกมนี้ เออได้อยู่ เหลือจะเชื่อ ไม่ยิงเฉยเมื่อกี้เกือบไปแล้ว มามาปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหของเราทั้งนั้นครับปัญหาคือตอนนี้เรามาเอาของฟาร์ม เยอะมากแต่ไม่รู้ว่าทางไปต่อทางไปทางไปทางไหนครับทุกคน อือ
There are several worn fishing baskets here.
มีน้องแอบ ปะ มีเครื่องมือดัก ปลาชำรุดมากมายที่นี่เลยอ่ะ
A simple design, but effective.
มันเรียบง่ายแต่ก็มีประสิทธิภาพสูงไหม โอ้โหต้องให้เข้ามาในนี้ก่อนว่างั้นเนอะ อ้าวเดี๋ยว โอเคสถานการณ์ครับทุกคนมา ทาโร่ว่าไงข้าวว่ากัน วาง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  อ๋อเด็กๆพวกเด็กๆครับ อะไรเอ่ย อืม แล้วปัญหาคือไอเนี่ย ไปข้างบนนั้นไปต่อ มาไหนอีกรอบสิ โอเคทางนี้ครับ นี่ก่อนหนึ่ง แล้วก็ครั้งนี้ สอง สามแล้วฝั่งนี้อีกอันหนึ่งเป็นสี่ครับตามที่เทียนขึ้นครับ ถูกไหมเรียบร้อย เอาเลยน้องเอาเลย ปริศนาพาเพลินมาก หมดแล้วนะ เราไปแค่หาทางขึ้นเราหาทางขึ้นได้ปะ
Children and Taro often fished in this stream.
เด็กๆกับทา โร่มักจะตกปลากัน ในลำธารเหล่านี้
The stillness of the forest.
ด้วยความเงียบสงบของป่าทำให้เขาได้ยินเสียงของพวก เขา
Taro and his siblings felt safe in these woods.
ทาโร่กับพี่น้องของเขารู้สึกว่าป่านี้ปลอดภัย
You taught them well, Rusu.
คนสอนเข้ามาดีลูซู อ่าเรียบร้อย นะครับหน้ากากมาไง เนี่ยผมว่าขึ้นตรงนี้ใช่แล้วเนี่ยเนี่ย แล้วมันไม่มีทางไปต่อทำไงวะ ไปไปก่อนอันนี้มันเป็นที่เดียวที่ขึ้นข้างบนได้ตอนนี้เราเคลียร์แดงๆไปหมดแล้วนะตรงนี้มันต้องขึ้นได้แล้วผมว่า มันก็ไม่ให้อยู่ดีว่ะ เออ อ๋อโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยอยู่ฝั่งนี้ โอ้โห หาไปสิครับ โอ้เหลือจะเชื่อเลยผมหาโคตรนานอะ ว่ามันจุดไปทางไหนว่าอย่างเงี้ยกว่าจะถึงครับแล้วน้องไม่บอกด้วยนะปกติน้องจะบอกว่าขึ้นทางนี้ไม่ใช่หรอวะแต่รอบนี้น้องแบบน้องแบบไม่เอาไม่บอกเว้ยอย่างเงี้ย เอออันนี้คือ ไม่เกี่ยวใช่ไหมโอเค ไปต่อกันไปต่อกันค่อยๆเกาะไปครับกรึบไปกรึบไป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่าโดดสวยนี่ไงที่เราทำน้องหล่นไว้ลุมเลยลุมเลยขย้ำขย้ำ เอาจังหวะนี้แหละทำไมต้องกระโดดด้วยมันเท่ดี <laughs> อ๋อในสุดท้ายขึ้นมาถึงแล้วในที่สุดเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอ่าขึ้นลิฟต์ก่อนเดี๋ยวมันจะช้าครับ ชาร์จปึ้ง มาหมุนลอกไป เตรียมสู้บอสข้างบนครับ โอ้โหลิฟต์ไวเกิน มาหมุนซ้ายมา หมุนซ้ายเลยอะหมุนขวามา ค่อยๆครับทางอยู่แค่เอื้อมนี่อัดมาแล้วชั่วโมง แต่ตอนนี้คลิปอยู่กี่นาทีแล้วครับ <laughs> เดินเดินเอาหนุกเลยอะตอนเนี้ยคือแบบอะไรก็ไม่รู้เออ มา โอ้โหไม่ยอม ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ เออเราก็ไม่ยอมเหมือนกันอะไรใครมาใครมา อะไร อะไรเฮ้ยระเบิดเหรอโอ้โหระเบิดจริง นี่ โอ้โหนี่ครับสับสับ สับเลยสับเลยไม่รอช้า อะไรล่ะ นี่ครับบังอาจมากเฮ้ยสโลว์ไว้ก่อนยิงเอ้าเฮ้ยทำไมมันหลุดปล่อยทุกทีเลยวะ นี่โอ้โหไม่ได้ไม่ได้ นี่ครับนี่ครับโอ้โห เราจะล้มนะคุณ เราจะล้มไม่ได้เดี๋ยวไปทางนู้นก่อน ขอเลือดหน่อยครับสวยน้องขอเลือดหน่อยมา มาสิมานี่เข้ามาเข้ามาให้หมด โอ้โหโอ้โหมีหลบด้วยเฮ้ยมีหลบด้วยนี่ นี่ครับ พี่กระถึกไปโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวจะล้มเดี๋ยวเราจะล้มเอา มา มามานี่นี่ครับเลือดมีนิดเดียว แต่ข้าก็สู้ตายหนาวโว้ยเฮ้ยโดนหลบก่อนเฮ้ยฟุบ โดดฝั่งนู้นไอ้ดีนะไม่โดนกลางอากาศเรียบ เฮ้ยโอ้โหหลบก่อนสโลว์ ปุ๊บอือมา มาอยู่ข้างหลังแล้วว่าไงล่ะเฮ้ยเดี๋ยวระเบิดระเบิดระเบิดอือสโลว์ปั๊บเรียบร้อยฮึบไปข้างหน้า โยกมาครับโอ้โหภาพมัวหน่อยทุกคนขอโทษทีพอดีว่า นี่ครับโดดยิงแล้วมันสโลว์ให้เลยแจ่มแมวฮึบกระโดดยิง พุ่งไปวับ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหยายาเด้อยาเด้อครับ ยาเด้อครับนี่ครับสโลว์ให้ปุ๊บสโลว์ฟรีสโลว์ฟรีสองดอก สามดอกเรียบร้อย เอาเรื่องใครบอกไม่เอาผมเอานะครับนี่ น้องลุยเลยบุ้ม มทำลายให้หมด นี่ครับ ลากจะอย่างลึกแค่ไหนเราก็สบาย ไหน ว่าไง
Some believe the shrines represent guardians of the forest from up here.
บางคนเชื่อว่าสถานบูชาเป็นตัวแทนของผู้ พิทักษ์ผืนป่า
It's easy to imagine them watching over the land.
บางคนนี้มันง่ายที่จะ จินตนาการว่าพวกมันคอยเฝ้ามองปกป้องแผ่นดินใหญ่อยู่ อือฮึ ทุกอย่าง perfect แล้ว มาทางนี้ มาลงได้แล้วใช่ไหม อะไร อะไร หยาดน้ำตาว่ะ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมีหยาดน้ำตาแถวนี้อ่ะ ภารกิจอยู่ไหน นู่นนู่นนู่นภารกิจอยู่นู่นแล้ว เดี๋ยว ทำไมมีหยาดน้ำตาตรงนี้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ลงลงช้าหน่อยไม่เป็นไร อืม ของขวัญแด่คนช่างฝันครับ ขอร้องละ นี่ไง มาแล้ว ปึ้ง สวย อะไร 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 ยิงไปก่อน ปุ๊บ โอ้โห เราหลบไม่ทัน เอา โอ้โห เราเอาไปโดดใส่เขา มีหน้าล่ะ ปึ้ง สโลว์ช้าๆ โอ้โห พอยิงไปปุ๊บมันไวเลย มาสิ อืม หลบก่อน สอง อ้าว สาม สี่แล้ว เฮ้ย หลบก่อน ใจเย็น ใจเย็น มองไม่เห็น มองไม่เห็นศัตรู เอ้ย ช้าๆ ขอยิงข้างหลังหน่อย ไม่ให้เหรอ อืม มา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  ปุ๊บ หนึ่ง อ่า โหลดหลบไปครับ จังหวะนี้ อ่า มาสิ เฮ้ย เรียบร้อย ข้างหลัง โอ้โห น้อง น้อง เอ้า น้อง เราใช้น้องไม่ได้ครับ อ้าวโห ดูมัน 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 เอ้า ติดบั๊กเหรอ จริงป่ะ เอ้า เสร็จโจรดิ เสร็จโจรนะดิ เสร็จโจรนะดิงั้น อย่า อย่าเดิน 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 โอ้โห ไปบ้าเอ้ย มันฉลาดว่ะเฮ้ย หลบก่อน หลบก่อน หลบ หลบมาไกลๆเลย หลบมาไกล อย่าไปอยู่ใกล้มัน อย่า เทคเดียวพอ ปุ๊บปุ๊บ หลบก่อน หลบก่อน สวยสวยสวย โอ้ย มัน มันมีโยนอยู่แล้ว อ่า โอเค ขึ้นไป ขึ้นไปเหมือนเดิม เฮ้ยน้อง โอ้โห สวย ชะสโล บุ้ม โอ้โห ขนาดสโล เรายังไม่โดนเลย เออ นี่แหละ เทคเดียวว่ะ เอาเรื่องจัดทุกคน เราทำได้ภายในหนึ่งเทค มา น้องครับ ไปเลยลูก ปุ้ม เอาให้เคลียร์ เอาให้เคลียร์ ทุกอย่างเป็นไปดังฝันครับ ได้แล้ว โอ้โห เรื่องราวมันก็ชวนน่าสงสารเหมือนกันนะ น่าสงสารเหมือนกัน เราก็เศร้าเหมือนกันครับ เรื่องราว
We leave offerings at the Guardian Tree,
เรามอบของบูชาให้กับ
asking it to protect the ones we love.
ต้นไม้ผู้พิทักษ์เพื่อขอให้ปกป้องคนที่เรารัก
Taro left this for the children.
ทาโร่ถวายสิ่ง นี้เพื่อเด็กๆเขาคงกลัวมากเมื่อสูญเสียพวกเขา
He must have been so scared when he lost them. Many of the offerings here were placed by the first village leaders.
ของบูชาจำนวน มากที่นี่เป็นของผู้นำหมู่บ้านคนแรก
Skilled hunters who use spirit energy to create powerful weapons.
นักล่าผู้เก่งกาจที่ใช้พลังจิตวิญญาณสร้างอาวุธอันทรงพลังขึ้นมา
I'm sure the Guardian Tree won't mind if we use them to help Taro.
ข้าเชื่อว่าต้นไม้ผู้พิทักษ์คงไม่ว่าอะไรหรอก หากเราหากพวกมันช่วยเหลือทาโร่ได้ โอ้โห เครื่องรางพิเศษปะเฮ้ย อะไรอะเครื่องรางใหม่ครับ ความเสียใจของทาโร่ครับ ดูหน่อยสิอ๋อไม่เห็นมีเลยเครื่องราง อ๋อ เราได้สองชิ้นแล้วว่ะ เฮ้ย ไวว่องอยู่เหมือนกันครับทุกคน เอานี่ก่อน เอานี่ก่อน อันนี้ นี่ กด อาร์ ที ค้างไว้แล้วกด X ครับ กดชาร์จแล้วก็กด X น้องจะเข้ามาช่วยครับ อ่า เอาไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาอันนี้เพิ่มอีกอันนึง ยิงธนูตัวที่ถูกมัดไว้ครับ โอเค แต่น้องมัดยังไงยังไม่รู้นะ อ๋อ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค นี่ครับ สนุกอยู่ สนุกอยู่ เอ้า ได้เพิ่มมาอีกสองตัว ยี่สิบเจ็ดแล้ว โอ้โห รักลูกมาก คุณแม่ เรียบร้อย มา ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ subscribe เรามาติดตามดู อี พี หน้านะครับผมว่าเราจะสามารถคว้าเครื่องรางอันที่สามของทาโร่ได้หรือเปล่านะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย